สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาทุกท่านนั่งรถกินลมชมวิวไปเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สองข้างทางที่เราขับรถผ่าน มีต้นไม้ปลูกเรียงรายไว้มากมายนะครับ พอมองไปทั้งสองข้างระหว่างทาง ทำให้รู้สึกเย็นสดชื่น มีความรู้สึกดีๆที่ได้เห็นต้นไม้สีเขียวๆอยู่ข้างๆทางนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ปลอดโปร่งแจ่มใส เหมาะกับการออกเดินทางท่องเที่ยวครับ การถ่ายวิดีโอเน้นที่กระจกมองหลังของรถยนต์ ก็จะได้ภาพบรรยากาศที่น่าสนใจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
Wow!
การลดกระจกเพื่อให้ลมเย็นๆจากภายนอกเข้ามาสัมผัสผิวกาย ก็ทำให้รู้สึกดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สถานที่แรกที่เราแวะเข้ามาชมก็คือ วัดเขาพระอังคาร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ หลังจากนั้นเราเดินทางไปที่ไหนกันต่อ ติดตามไปดูกันเลยครับ
Hey, what's up?
Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you, you.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่วัดเขาไตรบัตรนะครับ อยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นภูเขาไฟเก่าแต่โบราณนานมาแล้วนะครับ ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ตอนที่ผมเข้ามาต้นไม้เยอะแยะมากมายครับ บรรยากาศร่มรื่น มีเสียงจักจั่นร้อง ระหงิดระงม ด้านหลังของผมตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ถ้าท่านเข้ามาที่วัดเขาไพรบัตรนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามากราบนมัสการพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแห่งขุนเขาแห่งนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ